สวัสดีครับตัวนี้เป็นรถไถ21แรงครับคูโบต้านะครับ2เพลานะขับเคลื่อน4ล้อนะครับอ้าวให้ดูเครื่องก่อนครับ นี่นะครับเครื่อง นี่นะครับ เครื่องแห้งๆ อ้าวเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับนี่หางไถนะ หาง โรตารี่ ไอ OPD นะครับใช้งานได้ปกตินะ นี่ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะข้างๆอ้าวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องลองขับให้ดู ครับ ไปเครื่อง ครับเครื่องครับเครื่องนะ หลัง หน้า อันนี้หาง ยกหางขึ้นหางลง อันนี้ไฟหน้าครับไฟหน้าใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าใช้งานได้ทุกระบบนะ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวใช้งานได้ทุกระบบ อันนี้ OPD เดี๋ยวปั่น OPD ให้ดู นี่ครับอันนี้คือ OPD ครับ นี่ครับ OPD มี4เกียร์นะครับ1 5เกียร์ถอย นี่ครับมีช้ามีเร็วอันนี้ถอย OPD ถอยหลัง เครื่องไม่มีเสียงดังนะครับ แล้วดูน้ำ มา นี่นะครับ น้ำหม้อน้ำไม่มีดันนะครับ นี่ครับน้ำนิ่งนะ นี่นะน้ำนิ่งนะครับ มีไอออกเล็กน้อยนะครับมีไอออกเล็กน้อยแต่ไม่เยอะแต่เครื่องโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ ควันเครื่องไม่มีนะควันท่อไอเสียแทบไม่มีเลย ไม่มีควันขาวนะครับควันท่อไอเสียไม่มี อ้าวอันนี้ด้านข้าง นี่นะครับ นี่คือด้านข้างครับเครื่องแห้งๆนะ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้